วนเอ้ยเดี๋ยว เอายิบหาย ผ่านแล้ว ถอย มีคนขึ้นได้ปะวะ รออะไรล่ะครับไปดิครับ
Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับนักซิ่งทั้งหลายวันนี้ลุงชาโดก็มาจัดกิจกรรมนะครับแจก Revo คันนี้ครับทุกคนก็กิจกรรมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมได้นับนะฮะผม5 4 3 2 1เริ่มเห็นไหมทุกคนใครแจกได้ใครขึ้นรถลุงชาโดได้คนแรกครับแจกไปเลยนะครับ Revo แต่งทองทั้งคันแต่งบัคด้วยครับแล้วก็แต่งซิ่งด้วยครับเป็น414อะทุกคนโคตรสุดนะครับคันนี้วัยรุ่นยกสูงนะ นี่ดูข้างหลังนะครับผมมีป้ายทะเบียนนะครับผมสายลุยไม่คุยเยอะนะครับผม อู่ ลุงชาโดอู่ลุงชาโดแล้วก็ลุงชาโดการยางนะครับผมป้ายทะเบียนอย่างเท่ ก็เป็นของแต่งบัคทั้งคันแล้วก็แบบของทองด้วยนะทุกคนทั้งคันเลยนะครับผมดูกันชนหน้านะครับผมเป็นวัยรุ่นยกสูงนะครับก็วันนี้เกิดมาจากกิจกรรมออฟแข่งออฟโรดนะครับก่อนจะแข่งนะครับก็มาแจกกันเลยนะครับใครขึ้นรถลุงชาโดที่ อยู่ตรงนี้นะครับ ใครขึ้นได้คนแรกครับแจกไปเลยครับผมแต่ตอนนี้บอกเลยว่าตึงจัดนะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้ครับทุกคนแบบ หาเจอแล้วครับผมลุงชาโดบอกว่ารถลุงสีเขียวสว่างนะทุกคนนะ ก็มันจะอยู่ตรงใต้ตึกนี้นะทุกคนตึกที่ ผมขึ้นรถลุงได้แล้วไหนวะโม ครับผมโม รถลุงชาโดสีเขียว สว่างลายแต่งซิ่ง <laughs> คือมันอยู่ใต้ตึก เนี่ยตึกเนี้ยทุกคน <laughs> ใครมาได้ก็มาดิครับ ถ้าใครลงมาได้แล้วลุงก็จะทำการ โดดหนี <laughs> เนี่ยขึ้นตรงนี้เลยทุกคน ผมขึ้นได้แล้ว ปั่นครับ ไม่มีใครขึ้นได้เลย ดูน้องๆนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ออกตามล่าลุงอยู่นะครับตอนนี้ก็หากันไปควักนะครับผม แต่ลุงชาโดจะเป็นสีเขียวอ่อนนะ รถลุงจะเป็นสีเขียวสว่างอ่อน รถผมไม่ใช่รถลุง รถลาย VK ใช่ไหม รถลุงเขียนข้างว่า รถนิยมสูง สีเขียวอ่อนครับ บอกแค่นี้แหละสีเขียวอ่อน ใบ ตึกคำใบ้นะครับตึก บอกว่าอยู่ในตึกนั่นเอง ลุงอยู่เฉยๆหน่อยครับผม ลุงจอดนิ่งต้องนานแล้ว บอกว่าใบ้นะครับบอกว่าอยู่ในตึกนะทุกคน เดี๋ยวมันสามารถขึ้นได้นะตรงนี้ ลุงจะไม่บอกนะว่าลงยังไงนะครับเป็นความลับของลุงนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย ขึ้นได้นะทุกคนเห็นไหม คือ ถ้าใครมานะลุงก็จะถอยหลังหนีลงไป <laughs> มีคนเห็นแล้วทุกคนนะ <laughs> มีคนเห็นแล้วนะทุกคนนะลุงหลอยถอยลงไปนะ มันเห็น มีคนเห็นนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนเห็นนะครับหนึ่งคนนะครับ คำใบ้นะครับผม คำใบ้ ตึก ใบ้แค่นี้พอ <laughs> คำใบ้ ตึก อ่ะเริ่มมันเริ่มเฮ้ยมันออกไปแล้วนี่หว่าไอ้คันเมื่อกี้ปะ คำใบ้นะครับคือตึกนะครับผม ก็คือตึกนี้แหละทุกคน เนี่ย แต่อยู่ใต้ดินนะทุกคนคือเป็นใต้ดินที่อยู่ใต้ดินอีกทีหนึ่งนะใต้ดินสองชั้นนะ แบบใครมาได้ก็คือแบบบอกเลยว่าตึงนะครับทุกคน มันสามารถขึ้นได้นะตรงนี้ขึ้นได้นะแต่ว่า ลูกจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันมีคนเล่นโกงนะก็คือวาร์ปมานะทุกคน ตรงนี้มันเป็นทางลงตึก <laughs> บอกเลยว่าตึงจัดๆครับทุกคน ตรงนี้มันตรงทางลงตึกใช่ไหมนี่ แบบว่าบอกเลยใครหาเจอก็แบบว่าสุดจัดครับ เอ้ามีคนมาว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยต้องขึ้นแล้วลุงต้องหนีขึ้นแล้ว <laughs> แม่งมาไงวะทุกคน เดี๋ยวหนีก่อน หนีด้วยการโดดลงนะทุกคน <laughs> แล้วก็หนีครับผม <laughs> แม่งมาได้ไงวะอุตส่าห์อยู่ใต้ตึกทุกคนไปดิครับรออะไรครับผม ไปดิครับ ไปดิครับ <laughs> จะรออะไรล่ะ มันเจอมันลงมาได้ไงวะแม่งเอ้ยเกิดปุยบุย จะดักอีกแล้วเหรอจะดักอีกแล้วเหรอ กิจกรรมตามล่าลุงชาโด้นะครับ มันลงมาได้ไงวะ มันลงมาได้ไงวะ <laughs> แม่งกูสาดแอบอยู่ใต้ดินนะทุกคนแม่งยังลงมาอีกอ่ะ เดี๋ยววนไปเรื่อยๆ มันลงมาได้ วนครับวนผมเก่ง <laughs> หนีดิ หนีดิ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็นไอ้หนู วนแม่งอยู่ในเนี้ยวนอยู่ในสนามบินเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจับได้ก็จับดิ <laughs> ตามลงทันครับ วนเอ้ยเดี๋ยว เอายิบหาย ผ่านแล้ว ถอย <laughs> มีคนขึ้นได้ปะวะ รออะไรล่ะครับไปดิครับ เกือบพลาดนะทุกคนเข้าไปในช่องนั้นอ่ะ เกือบพลาดแล้วอ่ะ คนชื่อไก่เนี่ยมัน ขี้โม้จริงๆนะ มันขึ้นไม่ได้มันบอกว่าขึ้นได้แล้ว <laughs> โอ้ยมีคนดักหน้าอ้าว ก็มาดิครับ เดี๋ยวลุงพาวนนะแบบวนแบบขำๆเลยนะ ตอนนี้ขอวนแบบวนดูก่อนนะว่าแบบมีใครตามลุงบ้างนะ โอ้ดูดิแม่งตามกันเต็มอ่ะเกินปุยมุ้ยไม่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีคนดักอยู่วะ เอ้ยมันรู้ว่ามันจะดักข้างล่างมันรู้ว่าลุงจะลงล่างหลอกดิครับรออะไรครับ ไปดิครับไปดิครับ มันคิดว่าลุงจะเหินลงล่างนะ เดี๋ยววนใหม่วนไปวนไป ทำท่าจะเหินเดี๋ยวทำท่าจะเหินกัน ทำท่าจะเหินลงล่างแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้วครับมีคนมันไม่ดักแล้วเหินจริงจังนี่เหินจริง เอาชิบหายติดเอ้ยมันตามมาเอ้ยมันตามมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปเลยครับไปเลยครับรออะไร พาเข้าโกดังดีกว่าไม่ ทำท่าจะเหินนะแต่ไม่เหินนะทุกคน ไม่เหินนะไม่เหินนะครับผมแล้วก็สับขาหลอกครับ ไปทางนี้โอ้ดูบางคนมันเหินนะทุกคน <laughs> ก็มาดีครับ ไม่อยากตึงมากนะเดี๋ยวมันใช้เวลานานเกินนะครับ ก็พลาดคือพลาดเลย ไม่มีการวาร์ปนะครับทุกคน ใครจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับต้องแจกรถเท่านั้นแล้วรถต้องดูดีนะครับรถต้องดูโอเคนะครับถ้าคนในแก๊งบอกว่าโอ้ไม่อยากได้ลุงไม่อยากคันนี้ไม่เอาครับผมไม่เอาไม่แจกครับผม เดี๋ยวลุงจะวนรอบนี้ หาวนลง <laughs> ท่อระบายน้ำไป ไม่เอาเดี๋ยวพลาดนะไปที่นี้ดีกว่า ท่อระบายน้ำมันแคบไงถ้าเราเข้าไปนี่เรียบร้อยแน่นะครับ เดี๋ยวพาวนเข้ามาตรงที่โล่งๆดีกว่าทุกคนตรงนี้เลยนะ จะได้ลุงจะได้ดูข้างหลังไงจะมองหลังนะครับจะดูว่าใครตามมั่ง จะวนดูนะครับผมโอ้โหโนโนมาแล้วครับผมตัวตึงมาหนึ่งตัวครับผม ตัวตึงมาหนึ่งตัวครับผมตัวตึงมาหนึ่งตัวโอ้ยชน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 ใจเย็น ตัวตึงมาหนึ่งตัวครับผมตัวตึงมาหนึ่งตัว โอ้โหเกือบชนเสาโอ้โหเกือบชนเสา ไม่เห็นเสานะเนี่ยโอ้โห ดูครับผมตามมาเต็มครับผม กลับมาดิครับ ตัวตึงมาหนึ่งตัว ล็อกหลบไปดิล็อกหลบไปดิล็อกหลบไปดิ <laughs> ตามลุงทันตามลุงทันบ้าอะไรยังไม่มีใครขึ้นรถลุงได้เลยนะครับทุกคนแบบคันนี้แจกนะสวยนะทุกคนเฮ้ยเอาแล้วไง โดนนะครับผมโอ้โหไอชุดแดงขึ้นได้คนแรกครับผม บอกแล้วไม่อยากตึงมากครับผม เดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับผม มีคนขึ้นได้แล้ว มีคนขึ้นได้แล้วนะครับ <laughs> ไม่น่าคุยเยอะเลยอ่ะโอ้โหแบบว่าจะตึงๆซะหน่อยนะ ไม่อยากตึงมากนะเดี๋ยวมันนานเกิน ลุงจะหนีแบบหนีไปเรื่อยๆก็ได้นะแบบ หนีไปเรื่อยๆก็ได้นะแบบว่าไม่แบบไม่ชนก็ได้นะ แต่ลุงแบบว่าจะให้มันไวไงเพราะว่าขี้เกียจนะเพราะว่าจะไปเล่นกิจกรรมออฟโรดกันต่อนะ มีคนขึ้นได้แล้วมีคนขึ้นได้แล้ว ผมขึ้นได้คนแรกครับลุง ใครนั่งหน้าขึ้นได้ก่อน ใครคือใครที่นั่งหน้านะทุกคนเนี่ยที่นั่งข้างหน้านะจะขึ้นได้ก่อนนะไอ้พวกนั่งหลังนี่คือไม่ใช่นะ นะครับก็แจกไปครับผมคันนี้ครับผมอย่างเท่ ใครนั่งอยู่หน้าครับผม ใครนั่งอยู่หน้าครับผม ใครนั่งอยู่หน้า ป่านนี้ผมก็ได้คนแรกแล้ว ชุดสีแดง ใครชุดแดงใครชุดแดง ใครชุดแดงใครชุดแดง ใครชุดแดง ผม โอเค ครับแจกไป ก็ มาแจกกันที่ เดี๋ยวไปหาที่แจกก่อนนะทุกคนไปแท่นแจกตรงนี้แหละนะขี้เกียจไปหาที่แจกอีกแล้ว โอเคครับแจกไปนะครับผม สำหรับคนชุดแดงนะครับ ดูนะครับคนที่ใส่ชุดแดงนะครับผม ชุดแดงลงมา ชุดแดงลงมาครับผม ล็อกรถก่อน ไอคนชื่อชุดแดงนะครับชื่อนี้นะครับทุกคนเนี่ย ชื่อว่า กันนะครับผม RGA นะครับผม กัน RGA ขึ้นได้คนแรก กัน RGA ขึ้นได้คนแรกนะครับ กัน RGA GUN กัน ขึ้นได้คนแรก แจกไปครับผม ก็คันไหนวะเนี่ยคันนี้นะทุกคน โอ้ลูกรักของลูกแจกไปแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ก็ชื่อมันก็พิมพ์ยากหน่อยกันนะครับผม RGA นะครับกัน RGA นะครับแจกไปครับผม1 บาทนะครับผม หลังจากนี้ที่ลุงจะแจก Revo ไปแล้วนะครับก็จะไปเล่นออฟโรดกันนะทุกคนแจกไปแล้วครับ1 บาทครับผม ต่อไปไปกิจกรรมออฟโรดกัน ต่อไปไปกิจกรรมออฟโรดกันครับผม ไปทริปเขาไปทริปเขา ทุกคนไป เดี๋ยวลงขอขึ้นรถก่อนนะ มันขึ้นรถไม่ได้เอาไปแบบ วันนี้ตอนนี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะทุกคนนะ อ่ะขอขึ้นรถหน่อย เตรียมตัวออกทริป เตรียมตัวออกทริปนะครับผม ไปแข่ง บนเขา ไปแข่งออฟโรดกันทุกคน หูฟังไม่ค่อยจะดี ขอลุงขอขึ้นรถก่อน ขอรถลุงก่อน นะครับ ขอรถลุงก่อน ได้ ไปรวมที่สี่แยก ไปรวมที่แม็ก ไปรวม ที่แม็ก ที่ ร้านโดนัท ไปรวมที่ร้านโดนัทนะทุกคนไป ผมรอดูคลิปอยู่ <laughs> ไอ้คนได้รถไปแล้วครับทุกคน ไปรวมที่ร้านโดนัททุกคนเนี่ยใครมีเงินให้รีบมาซื้อร้านโดนัททุกคน200,000เองนะแล้วเงินมันจะเด้งเรื่อยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลุงจะจอดอยู่ฝั่งนี้ เสียงจะไม่ค่อยดีนะครับ ลุงใส่เครื่อง400,000ให้ผมหน่อย ไม่มีเงิน ไม่มีทองครับไม่มีทอง414มัน ก็ แรง เท่ากับ 400,000 เครื่อง414หรือมันก็แท้พอๆกับเครื่อง400,000แล้วทุกคน เดี๋ยวถอยเข้าไปข้างในหน่อย เข้ากันไม่ได้ ทุกคนพร้อมออกทริปนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าที่เป็นคลิปออฟโรดนะทุกคน ก็มาประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันครับผมเป็นคลิปออฟโรด